มีดหมอ ปราบมารหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ สร้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ขนาดใบมีดในยาว สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้ารวมรวมด้ามด้วยเนี่ย ยาว ห้า นิ้ว มาพร้อมกับใบใบคาถา แล้วก็ตามประวัติการจัดสร้างนะครับ ตัวนี้ ตัวใบมีดเนี่ยรวมด้ามเนี่ยยาว ห้า นิ้วเนี่ย จัดสร้างทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า เล่มนะครับ ซึ่ง ตัวด้ามกับตัว ฝักเนี่ยทำมาจาก กระดูกช้าง นะครับ ส่วน ใบมีด เป็น ใบมีดสแตนเลสนะครับ ตอกคำว่าหลวงปู่หงษ์ตอกลาย นะครับ สวยงามอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนี่ยตอกเป็น ชื่อรุ่นนะครับ เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข ซึ่ง รุ่นนี้เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่หงษ์ปลุกเสกใน วาระ เสาร์ห้านะครับ จัดสร้างเมื่อตอนที่หลวงปู่เนี่ยมีอายุครบ เก้าสิบสอง ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งหลวงปู่เนี่ย ปลุกเสกอธิษฐานจิตเนี่ยประจุคาถาลงไป เป็นประจุธาตุทั้งสี่ธาตุนะครับ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ลมไฟเข้าสู่ วัตถุมงคลรุ่นนี้ชุดนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า แล้วก็ พุทธคุณเนี่ยนะครับช่วยป้องกันคุณไสย แล้วก็ ใน ความแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งตามความเชื่อเนี่ยมีติดบ้านติดเรือนไว้เนี่ยดี ป้องกัน ภัยอันตรายต่างๆ เตือน เจ้าของ ให้เหมือน มีเซนส์ ล่วงหน้านะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ย เพื่อ หาทุนเนี่ย ในการก่อสร้างเนี่ยซุ้มประตู